สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อคืนผมได้ทิ้งคำถามไปว่า อะไรคือสิ่งที่ตรงข้ามกับคำว่าความสำเร็จ ผมเชื่อหลายคนตอบว่าคือความล้มเหลว แต่คุณรู้ไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้น เขาไม่ได้คิดแบบนั้น ภายใต้จิตใต้สำนึกของเขา เขากลับไปมองว่าสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความสำเร็จนั้น คือการเรียนรู้ การเรียนรู้ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยล้มเหลวมาก่อน แล้วผลักดันให้ตัวเองสำเร็จจนได้ นั่นคือคนที่ประสบความสำเร็จ เขามี mindset แบบ growth mindset เป็น mindset แบบเปิด เป็น mindset ที่สามารถที่กล้าลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองกำลังดำเนินการอยู่ เขาไม่มีเขาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะล้มเหลว ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร แต่เขาเกิดการเรียนรู้และลงมือทำเพื่อผลักดันตัวเองไปถึงจุดมุ่งหมายได้สำหรับใครที่คิดว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับความสำเร็จนั้นมันคือความล้มเหลว คนประเภทนี้คือเขามี mindset แบบปิด คือแบบเป็น mindset แบบ fixed mindset คนประเภทนี้จะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค และเขาไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะเขากลัวที่จะล้มเหลวในชีวิตนี้ ฉะนั้นหากใครที่ยังคิดว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับความสำเร็จนั้นคือความล้มเหลว คุณจงทิ้งคำนั้นซะ แล้วบันทึกในพจนานุกรมคุณใหม่ว่า สิ่งที่ตรงข้ามกับความสำเร็จนั้นคือการเรียนรู้ เพราะถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้จากการล้มเหลวของคุณ คุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ และเมื่อไหร่ที่คุณไม่เคยเจอกับความล้มเหลว คุณก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ เพราะความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเอง ผมฝากแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ